สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ มาน้ำของคือเก่า จักสิได้บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย จักสิได้หยังเห็นหยังแน่มื้อนี้ จังใดก็ค่อยอดค่อยเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งบรรยากาศก็ได้ นี่ กล้องก็ได้ พี่น้องเอ้ย <coughs> ยอเบิ่งดู ยอเบิ่งดู ลุ้นซ่อยกันพี่น้อง ลุ้นให้ได้เด้อ โอ้ย ได้ปลาน้อยตัวหนึ่งกับกุ้งตัวหนึ่ง หมดคดน้ำโขงนี่มีผู้เดียวตึกกระดุ้งอยู่นี่พี่น้องเอ้ย เฮือแพก็บ่ค่อยเห็น สะออนบรรยากาศฝั่งลาวพี่น้องเอ้ย คักแท้ๆ เอา ลุ้น ลุ้น นี่ปลาน้อยปลา เห็นได้ให้เห็นเด้อ จากคือบางหันนะแม่ มีปลาน้อยสองโต หลุดซ้ำโตหนึ่ง เปลี่ยนไฟน้อยพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องไปเบิ่งกุ้งอีกมื้อนี้ ไปเบิ่งกุ้งฝอยนำกัน สิเป็นจั่งใด เอ้า น้ำจะขึ้นได้นี่เนาะ
เรื่องว่า
ขึ้นหน่อยนึง เบิ่งทรงนี่ นี่มันท่วมนี่ โอ้ มันบ่ได้แม่นอันนั้นแล้ว ตัวนี้ใส่ในเต็มคักๆ มื้อนี้ เออ เถอะ ตอนแต่มันงามโตท่อกันหมดกุ้งก็ได้
ลูกแม่เดียว ลูกแม่เดียว
สิใหญ่ก็บ่ใหญ่ สิน้อยก็บ่น้อย โตส่ำนี้เนาะ
กุ้งฝอย
หว่างมาตึกกระดุ้งใหม่ๆ หั่น มาถ่ายใหม่ๆ เฒ่าอันนั้นหั่น เฒ่ารัดหั่น อุ้ยรัดหั่น ลาวได้กุ้ง โตบักใหญ่ ส่ำแขนนี่มั้งกุ้ง ปะโธ่ว่ะ คือว่าแม่นบ้านเฮาน้ำของมันสิบ่มีอัน
กุ้งเข้ากล้าม
เออ สิบ่มีกุ้งแม่น้ำ
อยู่ทางนอกนี่มันก็ถึงข้างนอก
เออ ต้องได้อีกแล้วมื้อนี้ เออ มันเข้าจังได๋บัดนี้
มีฮูอยู่เด้
บ่
เด้ ฮูน้อยๆ
โอ้ มันก็ยังเข้าเนาะ
มุ่นเด้
บ่
มักมุ่น
อ๋อ ข้อยละว่ามันสิฮูใหญ่ฮูกันนั้นมันเข้า
มุ่นมักดี เอาสักก่อน มันอยู่ข้างนอกก็ดี
<laughs>
เสียดาย
เออ ที่จริง คันคือซาสมัยตะกี้เนาะ เฮ็ดแนวนี้ก็จักว่าสิได้เนาะ
เออ
เออ
ยังบ่รู้เด้อซั่นกี้
ตะกี้มันแห้งหลายแล้ว ตะกี้ จักกุ้งจักปลา
เออ
คุมื้อนี้มันอยากหายากเลย
หายากคุมื้อนี้
ลองดู เป็นตา โอ้ เป็นตาได้หลายเด้อมื้อนี้เด้อ
โอ้ บ่แม่นสิ มาเบิ่ง เอาไม้ไปสิก่อน
โอ้ เป็นตาหนัก หนักอ่อนต้นอ่อนต้นเด้อ นั่นน่ะ
ได้อยู่ นี่
มื้อละกะละมังกะละมังแบบนี้เนาะ
แล้วสิพอข้าวบ่พอเดี๋ยวมื้อนี้
สั่งไว้แต่พุ้นติ
สั่งละ
<laughs> ปานสุกี้ตึกกระดุ้งเลยเนาะ โอ้ ได้หลายเด้อ ได้หลายกว่าวานนี้หั่น
สั่งละ 10 ถุง วันนี้เฮาก็จักทางโรงงานนี่ จักอยู่บ้าน
เออ <laughs> ซื้อออกซิเจนมาใส่หวา
เออ มันมีอยู่ จักสิอยู่หม่องใดเดี๋ยวนี้
หาจับเจือ ใส่ถังไว้แล้วขายได้หมดมื้อหั่นนะ
เออ กินกุ้งสด กุ้งบ่สด โอ้ อยู่ทางพี้เนาะ มัวบ่ที่ออกทางพี้เนาะ ลุบเลยที่ออกทางพี้
โอ้ย มันสิได้หลายกว่าวานนี้ได้นี่
สามหลังมันได้มื้อนี้
บ่
เฮาใส่สามหลัง
พุ้นน่ะ เกือบเต็มกะละมังอันนี้แล้วนี่
ตัวนั้นข้อยย่านมันเต็มกว่าข้อยสิบ่มา
เต็มอีหลีแล้ว คันเอาตัวนั้นมามื้อนี้หั่น ตัวนั้นมันน้อยกว่านี้ ปะโธ่ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ
ปลาด้วยติ
โอ้ ตอนเต้นดงเด้งดงเด้งเนาะ
เออ จะคือมันนี่ปลาขึ้นไปตอนเช้านี่เอาแล้วนี่ บุกไงเลยนะ เช้าเมื่อยซะ
ไป เป็นว่าซั่น ขึ้นได้หากบ่หลาย ขึ้นน้อยนึง พี่น้องเอ้ย มายก หลังจากไปเบิ่งกุ้ง เบิ่งกุ้งฝอย มื้อนี้แฮงได้หลายกว่ามื้อวาน เขาเจ้า โอ้ เป็นตาสะออน เพิ่นสิปันอยู่ ที่เพิ่นสิเอาให้อยู่ หาบ่เอา พี่น้องเกรงใจ เอาซุมื้อหลายก็ได้ เกรงใจเขาเจ้า ก็เลยบ่เอา ใจดีก็ดอก คนใส่กุ้งก็ได้ หมดโคตรน้ำโขงบ่มีไผพี่น้องเอ้ย มีอยู่ฝั่งลาวเห็นเฮือลำหนึ่ง คนตึกกระดุ้งนี่บ่มี อย่าฟ้าวรำคาญกันเด้อพี่น้องเอ้ย ซ่อยๆ กัน เบิ่งแหน่ จักเฮ็ดจั่งใด อยากไปหาถ่ายคือยูทูบผู้อื่นกะไปบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ถ่ายจั่งซี้ละ อยู่จั่งซี้ละ อย่าฟ้าวเบื่อ อย่าฟ้าวหน่ายพี่น้องเอ้ย อย่าว่าดันทุรังเด้อ เฒ่าเลย เฒ่าปานนี้ก็ยังมาเฮ็ดนำหมู่เนาะ เพราะว่า ที่เฮ็ดบ่แม่นพี่สังดอกพี่น้องเอ้ย อยากให้มันผ่าน ผ่านแล้วให้มันสร้างรายได้ บ่ได้อยากได้อิหยังหลาย บ่ได้อยากฮั่งอยากมี บ่ได้อยากอิหยังนำเพิ่นดอก อยากได้เงินเก็บจักก้อนหนึ่ง เอาไว้บัดเวลาเจ้าของหมดแฮง บัดเจ้าของเป็นหยังมา สิบ่ได้ยากคนทางหลัง อย่างน้อยๆ ก็มีเงินจักก้อนหนึ่งไว้จัดการกับตัวเอง พี่น้องเอ๋ย คิดเท่านั้นแหละคู่มื้อนี้ เพราะว่าอายุเฮาหลาย ถ้าอยากรวยมันก็บ่รวยแล้วล่ะ มันหมดละ อายุป่านนี้ล่ะพี่น้อง เลยหาอยู่หากินไปตามธรรมชาติ คิดเห็นพี่น้องเอ้ย เหงื่อแห้ง คันมันคือสมัยแต่กี้ คันเหื่อแห้งคือแต่กี้ โอ้ย แต่ผู้ข้าสิหาเงินหาทอง คันคือซุมื้อนี้หว่า แต่กี้ไปหายาก หาเงินยาก ไปยากมายาก การเดินทาง การหาเงินหาทองหายาก บ่มีหยังเฮ็ด คันคือซุมื้อนี้ โอ้ย ผู้ข้าสิบ่ได้อยู่พี่น้อง ผู้ข้าไปทำงานทำการไกลๆ คือแต่กี้ก็ไปอยู่ บ่แม่นบ่ไปได้ แต่ว่ามันหากบ่คือแต่กี้ บ่คือซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มันคือซุมื้อนี้บ้า เออ บ่ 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 มีจอยม้อยอยู่นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จั่งใดน้อ ตึกกระดุ้งมัน ย่อแวว ย่อแวว สะออนแต่กุ้งพี่น้องเอ้ย สะออนกุ้งฝอยเขาเจ้า แต่สะออน บ่แม่น 4-5 โลเนาะมื้อนี้ ได้หลายแท้ๆ เอาล่ะพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มื้อนี้บ่ได้บ่ดีพี่สังดอก ได้เบิ่งแต่กุ้ง สะออนกุ้ง เบิ่งกุ้ง คันบ่มาบ่ขึ้นฮอดตึกกระดุ้งก็ได้พี่น้องเอ้ย และคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กดไว้เด้อ เทื่อมันได้ปลาได้เบิ่ง สิได้สะออนนำกันพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผม